นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วม ในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงนะ ขอเวลาสัก 5 ถึง 10 นาทีโดยประมาณนะ เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลละกา เพื่อให้พวกเราได้ จะเรียกว่า ทำอย่างไรจะให้เก็บเกี่ยวความรู้สึก ที่เป็นบุญที่เป็น กุศลที่เป็นสิริมงคลให้มากที่สุด อันนี้ถือว่าเป็น บุญที่เราได้มา ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะสงฆ์ที่เดินทางมา โดยที่ไม่ได้กำหนดล่วงหน้า ว่าจะมา ฉันที่นี่หรือว่ามาอยู่ที่นี่ จะเรียกว่าบุญจัดสรร ให้คณะสงฆ์ได้เดินทางมาทำภารกิจที่นี่ฉันที่นี่ แล้วก็จะมีงานอุปสมบท ซึ่งถือว่าเป็นบุญ ที่สำคัญเพราะว่าการอุปสมบทเนี่ยเป็นการสืบต่ออายุพระศาสนา ในการที่ได้สร้างพระ ให้เกิดขึ้นในพระศาสนาซึ่ง ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะเพราะว่าการบวชเนี่ยถือว่าเป็นฐานะที่ทำให้เกิดคุณค่าทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างยิ่ง แล้วก็ยังได้มาในส่วนหนึ่งแผ่บุญแผ่เมตตา ให้คุณยายที่ได้ เสียชีวิตบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัด ซึ่งก็ถือว่าเป็นความบังเอิญแต่ว่าเป็นความบังเอิญที่เป็นบุญ ในการที่พวกเราได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่เราจะต้องแสวงหาคุณค่าให้เกิดขึ้น กับชีวิตของพวกเราเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งเราจะต้องมองให้เห็นความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนี่ย เราจะต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท แล้วเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราเนี่ยให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่า แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าสุดท้ายชีวิต เราก็ต้องพลัดพราก เราก็ต้องเข้าใจ ในการที่เราจะต้องลดละปล่อยวาง เรียกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากเราก็ต้องจากทุกสิ่งที่เรามีทุกสิ่งที่เราเป็น ในการที่พวกเราได้เข้ามาสู่การศึกษาธรรมนี้ จึงเป็นเรื่องที่มีคุณค่า พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะในอาตมาขอกล่าว สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสได้แสดงจะเป็นคนระดับไหนคนตั้งแต่ไม่ศรัทธา จนถึงคนที่มีความศรัทธา พระพุทธเจ้าก็จะสอน ให้เราได้มองเห็นคุณค่า ที่เรียกว่าอนุบุพพิกถา อนุบุพพิกถานี่พระพุทธเจ้าแสดงให้ยสกุลบุตรที่เป็นลูกเศรษฐีนี่ฟัง ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ยสกุลบุตรนี่มีความร่ำรวยมาก ชนิดที่ว่าพ่อแม่นี่สร้างบ้าน จะเรียกว่าปราสาทก็ได้ให้สามหลัง จะอยู่หลังไหนฤดูไหน แล้วมีคนบำรุงบำเรอแบบสมบูรณ์ที่สุด แต่วันหนึ่งยสกุลบุตรนี่เกิดความรู้สึกแบบ จะเรียกว่าหดหู่สลดใจเบื่อหน่าย มองเห็นทุกสิ่งที่ตนเองมีทุกสิ่งที่ตนเองเป็นนี่เป็นเรื่องที่วุ่นวาย ก็เลยเดินออกมาจากบ้านแล้วก็พูดมาด้วยว่า วุ่นวายหนอขัดข้องหนอ เดินมาจนไม่รู้เดินมายังไงจนมาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พุทธเจ้ากำลังเดินจงกรมอยู่ ก็ได้ยินเสียงพูดว่าวุ่นวายหนอขัดข้องหนอที่ว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจงมาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมให้ฟัง พุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ยสกุลบุตรฟังตั้งแต่เรื่องการให้ทาน เหมือนพวกเราเนี่ย พวกเราทั้งหลายมีความศรัทธานะ ซึ่งจะเรียกว่าโชคดีกว่ายสกุลบุตรอีกคือเรานี่มีความศรัทธาได้ฟังธรรมได้อะไรมา มีธรรมะมาก ในจิตใจของพวกเรา หลายท่านอาจจะยังแบบไม่ได้ปฏิบัติ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีความรู้มาก แต่ว่าการที่พวกเรามีความศรัทธาเรามาวัดได้มาทำบุญได้ อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเรื่องการให้ทาน ว่าการให้ทานนี่มันมีผลยังไง ทำให้เราเกิดความสุขทำให้เราได้คุณค่าทางจิต และการให้ทานเนี่ยก็เหมือนเอาทรัพย์ภายนอกมาสร้างทรัพย์ภายใน เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักใช้ถ้าเราไม่รู้จะเอามาทำให้เกิดคุณค่า วันหนึ่งเราก็จะตายจาก อาตมาเคยอ่านหนังสือสตีฟ จ็อบส์ ที่เขียนบรรยายและก็บริจาค เงินอะไรต่างๆให้กับสาธารณกุศล อันนี้จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าเป็นบทความที่เขาเขียนมา สตีฟ จ็อบส์นี่แบบเป็นโรคมะเร็งตับอ่อน ตอนช่วงที่ป่วยหนักเนี่ย ก็บริจาค เงินบริจาคอะไรต่างๆให้กับ มูลนิธิให้กับอะไรต่างๆ แล้วเขาก็ได้พูดอยู่ คำหนึ่งที่ให้ความคิดให้ความหมายมากว่า ถ้าเขาไม่เอาเงินที่เขามี ไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์ พอวันหนึ่งเขาตาย เขาจะมีเงินเป็นแสนแสนล้าน เงินทุก เหรียญเงินทุกอย่าง ที่เขามีนี่ เขาจะไม่ได้อะไรเลย พวกเราก็เหมือนกัน เขาจะเอาเงินเหล่านั้นไปบริจาคไปให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์เขาจะเชื่อพุทธศาสนาหรือจะนับถือคริสตศาสนา อันนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสิ่งที่เขาทำนะคือให้เขาได้เห็นให้เราได้เห็นว่าการที่เรามีทรัพย์สมบัติเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักทำเราจะไม่ได้อะไรเลย อาตมาไปแสดงธรรมที่อำเภออรัญญประเทศ โยมคนหนึ่งชื่อแปะอาแปะเดี่ยวแกมีโรงงานสแตนเลส แกก็ทำบุญแบบอาตมาไปเทศไปไหนแกก็ ขับ วันนั้นอาตมาไปแสดงธรรมที่อรัญแกเอารถเบนซ์ไปรับ พอแสดงธรรมเสร็จ แกก็นิมนต์ไปเหยียบที่แกอยู่ข้างๆก่อนที่จะไปโรงเกลือ ถ้าขายได้ก็น่าจะประมาณ 30-40 ล้าน แกบอกว่าพระอาจารย์ นิมนต์อาจารย์ไปเหยียบที่ให้หน่อยขออภัยพูดให้มันคล้ายๆหน่อย ทำไมเราแปะ ผมอยากขายที่ตรงนี้ผมจะไล่ทำบุญ เพราะว่าผมเห็นพี่สาวผมอะ พี่สาวผมมาจากเมืองจีนเมืองกังนะอาจารย์ มาไม่มีอะไรจงมีเงินมีทองมีโรงงานร่ำรวย มีเงินเป่งลอยลอยลาง แต่ตอนนี้เนี่ยพี่สาวผมไม่ได้ใช้แล้วอาตมาก็เลยถามว่าทำไมล่ะแปะมังตายแล้วแกวะ อาตมาก็มาคิดในใจ แกบอกว่าถ้าแกไม่รีบขายไม่รีบใช้ตอนนี้อายุแกจะ80แล้ว แกก็จะตายเหมือนกันแกว่า ฉะนั้นแกก็เลยต้องรีบขาย มรดกอะไรต่างๆแกมอบให้ลูกไปเกือบหมดแล้วเหลือเนี่ยที่ดินผืนนี้ นี่มองอาจารย์ไปเหยียบที่ให้หน่อยขายไร่ผมจะทำบุญว่างั้น อาจารย์ทำยังไงก็ไล่ให้มันขายไร่ อาตมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เอาไปก็ไปเหยียบก็เหยียบว่า ตั้งแต่อาตมาเหยียบมายังขายไม่ได้อยู่ ไม่รู้เป็นเพราะอาตมาหรือเป็นเพราะยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ให้เราได้คิดว่า สมบัติที่เรามีนี่วันหนึ่งเราตายเอาไปไม่ได้ อะไรที่เราสามารถแบ่งปันได้การทำบุญเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ทำแบบลุ่มหลงเลยให้ทำด้วยปัญญา เวลามีทรัพย์มาหนึ่ง เอาเลี้ยงตนเอง สอง เอาไปใช้หนี้เก่า สาม ดูแลครอบครัว ลูกภรรยาบริวาร สี่เอาไปไหนเอาไปฝังดินไว้ คือถ้าเราได้เงินมาก้อนหนึ่งหนึ่งละ เราจะต้องเลี้ยงตนเองเนี่ยให้มีความสุขตามฐานะ สองเราเอาไปตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ไม่ใช่ว่าทำบุญจนพ่อแม่ไม่ได้กินอะไรพ่อแม่ลำบาก โดยที่แบบไม่ได้คิดว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้ชีวิตพ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงดู ทำบุญโดยลุ่มหลงแบบไม่ได้ดูแลพ่อแม่ซึ่งพ่อแม่นั้นเปรียบเหมือนพระอรหันต์ของลูก พระพุทธเจ้าก็เลยบอก เราต้องดูแลพ่อแม่ ในนิธิกันทคถา พุทธเจ้าตรัสการฝังทรัพย์ว่ามาตริปิตริอโถเชธัมหิภาตริ เวลาเราได้ทรัพย์มาเนี่ยเราต้องรู้จักแบ่งปันดูแลตนเอง มาตริปิตริดูแลพ่อแม่ แล้วก็ดูแลบริวารไล่ไปจนถึง ครอบครัวพี่น้องที่เกี่ยวข้องให้ได้รับการดูแลด้วย จนถึงที่ไหนที่นี่ ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องแบ่งไว้เอามาฝังดินไว้ ที่ท่านเอามาทำอยู่ตอนนี้นี่ท่านฝังดินไว้นะ ไม่ใช่ว่าเอาไปฝังไว้แบบ เอาไปฝังไว้แบบ ที่พูดมันเอาไปขุดหลุมแล้วฝังไว้ไม่ใช่ ฝังดินไว้ในที่นี้คือฝังไว้ในเนื้อนาบุญ ฝังไว้ในศาสนา พอวันหนึ่งเราจะได้ระลึกถึงบุญเหล่านี้ พระพุทธเจ้าก็เลยสอนยสกุลบุตรว่าเราต้องรู้จักให้ทานนะรู้จักแบ่งปันนะรู้จักช่วยเหลือนะ แล้วเราก็จะมีความสุขคนอื่นก็จะมีความสุขด้วย ฉะนั้นถ้าสังคมไหนปลูกฝังการให้ทานการเสียสละการช่วยเหลือกัน สังคมนั้นก็จะกลายเป็นสวรรค์บนดิน คือยังไม่ต้องตาย เราสามารถจะเห็นรอยยิ้มเราสามารถจะเห็นความสุขที่เกิดขึ้นในจิตในใจ แต่ถ้าสังคมไหนเป็นสังคมที่เบียดเบียนเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบกัน สังคมนั้นก็จะกลายเป็นสังคมเปรต บางทีเหมือนกับตกนรกเกิดความไม่พออกพอใจโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยา อำนาจของความโลภความโกรธความหลงก็จะกลายเป็นอะไรที่ให้เราแบบเหมือนกับอยู่ในอบาย จิตใจเรานี่อาจจะไม่ได้เหมือนกับ ร่างกายเราเป็นคนร่างกายเราเกิดเป็นเนี่ยปกติแต่ว่าจิตใจมีความโลภเหมือนเปรตจิตใจเรามีความโกรธเหมือนตกนรกจิตใจเราลุ่มหลงเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นถ้าเราสามารถให้ได้แบ่งปันได้สวรรค์บนดินก็จะเกิดขึ้น สองที่นี่ ถ้าเราสามารถที่จะมีศีล ศีลเนี่ยมันจะทำให้เราเว้นบาป ทำให้เราแบบไม่ได้ไปเบียดเบียนกันไม่ได้ไปเอาเปรียบกันถ้าสังคมในมีศีลเราก็จะอยู่ร่วมกันแบบไม่มีศัตรูมาก ถ้าไม่ได้เป็นกรรมเป็นเวรกันจริงๆเราก็จะไม่มีความรู้สึกแบบโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทอะไรกันมากเพราะเราไม่ได้เบียดเบียนเขา เขาก็ไม่ได้เบียดเบียนเรา ฉะนั้นเราจึงต้องรักษาศีลนะเมื่อกี้ท่านทั้งหลายพากันสมาทานศีลเอง อาจจะดูแปลกๆสักหน่อยหนึ่ง เวลามาวัดบางคนบอกมาขอศีลกับพระถ้าพระไม่ให้ศีล โยมบอกโอ้โยมไม่มีศีลโยมไม่ได้ศีลที่จริงไม่ใช่นะ การที่เรามีศีลนี่ การขอจากพระนี่อันนี้เป็นพิธีกรรม แต่ว่าการที่เราจะนำไปปฏิบัติอยู่ที่ตัวเรา เราขอพระไปแล้วแต่เราไม่ปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเราปฏิบัติโดยที่เราไม่จะขอจากพระอธิษฐานเองสมาทานเองสามารถที่จะเว้นบาปได้ไม่ให้เป็นกาบไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นกรรมแก่ตนเองฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องมีศีล ทานศีล ถ้าเราให้ทานแล้วรักษาศีลแล้วท่านก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุให้เราไปสู่สวรรค์ สวรรค์ที่เราอยู่ร่วมกันบนดินเนี่ย การที่เรามีความสุขหรือว่ามีคุณค่า ในการที่เราได้ทำบุญร่วมกันนี่อันนี้มันเป็นการจำลองสวรรค์จำลองนรก หรือว่าอะไรตั้งแต่เรายังไม่ตาย ถ้าเราอยู่ร่วมกันด้วยความโลภความโกรธความหลงเนี่ยอันนี้ภพภูมิเปรต ภพภูมินรก มันกำลังเกิดขึ้น ถ้าเราตายในลักษณะแบบมีความโลภมีความโกรธเราก็อาจจะไปสู่อบายไปสู่นรก แต่ถ้าเราจำลองด้วยบุญด้วยความสุขด้วยคุณค่าที่เกิดขึ้นอันนี้จำลองสวรรค์ ถ้าเราตายจากโลกนี้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเหตุไปสู่สวรรค์ไปสู่ความสุข เมื่อเราได้ไปสู่สวรรค์แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้เราหลงด้วย ไม่ให้เราหลงไม่ให้เราติดว่าทำบุญแล้วไปสวรรค์มีความสุขเพราะว่าสวรรค์ก็ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าก็เลยสอนต่ออีกว่าเนกขัมมะ อาทีนวะการเห็นโทษ การเห็นโทษของสวรรค์ ว่าสวรรค์นั้นอาจจะทำให้ลุ่มหลงได้ทำให้เราประมาทได้เหมือนพวกเราทั้งหลายเนี่ย ยังไม่ต้องพูดถึงว่าไปสวรรค์หรอกบางคนแค่มีอยู่มีกินสบาย เกิดความเจริญร่ำรวยมั่งมี บางคนก็เอาความเจริญความร่ำรวยมั่งมีไปสร้างบาปไปสร้างกรรมโดยที่ไม่จำเป็น ทำให้เราประมาทเมื่อเราได้รับผลแห่งความเจริญแล้ว แทนที่จะเอาความเจริญไปต่อยอดบุญก็เอาความเจริญไปทำบาปทำกรรมเหมือนเราทำบุญแล้วขึ้นสวรรค์ เราอาจจะนำตนเองไปสู่ความลุ่มหลงในกามอันเป็นทิพย์ นำตนเองไปลุ่มหลงในการเป็นอยู่ที่มีความสุขโดยไม่มีสติ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราข่มใจเนกขัมมะ ขอให้เราทั้งหลายได้ข่มใจนะอย่าลุ่มหลงในกามคุณอย่าประมาทในความสุขในความเป็นอยู่สุขสบาย เราจะต้องมองให้เห็นโทษ ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เที่ยง จะมีจะร่ำจะรวยจะมีความสุขความสำเร็จความเจริญสุดท้ายเราก็ต้องคืนกลับไปสู่ความเป็นจริง ชีวิตของพวกเราทั้งหลายไม่เที่ยง มีความทุกข์ซ่อนอยู่เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ฉะนั้นขอพวกเราทั้งหลายอย่าประมาทในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตวันนี้ฝากข้อคิดข้อธรรมไว้สั้นๆว่าวันนี้พวกเราทั้งหลาย มาร่วมกันในการให้ทาน เอาทรัพย์ภายนอกมาสร้างทรัพย์ภายในให้เกิดขึ้นกับจิตใจของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าที่ได้ร่วมเดินทางได้ฝึกได้ฝนได้อดได้ทนญาติโยมที่ติดตามดูแล พวกเราก็ได้เก็บเกี่ยวบุญจะเรียกว่าตลอดเส้นทาง แล้วทาง พี่น้องในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรตั้งแต่ท่านผู้ว่าท่านแรงงาน ตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการอันนี้พวกเราก็เป็นบุญด้วยกันนะ อาตมาพูดวันนั้นว่าไอ้ความลำบากเนี่ย ก็ให้เราคิดว่าลำบากเพื่อบุญ ถ้าเราทุกข์ก็ให้เราคิดว่าเป็นทุกข์เพื่อธรรมเพื่อให้เกิดคุณค่า ถ้าเรามองไม่เห็นบุญเราอาจจะมองเป็นเรื่องโอ้ยอะไรนักหนาจะไปโน่นไปนี่ก็ไม่ได้ไปจะมาวุ่นวายยุ่งยากอยู่กับพระธุดงค์นี่แหละ ถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็จะไม่เป็นบุญนะ อันนี้เราต้องคิดให้เห็นบุญนะ เดี๋ยวพระธุดงค์ผ่านไปแล้วออกไปนครสวรรค์นี่โอ้ย จะได้โล่งสักที จะได้หมดภาระสักที อันนี้คิดว่าท่านคงไม่คิดอย่างนั้นหรอกเนาะ หรือจะมีบ้างคิดเบาๆคิดในใจ ไม่กล้าคิดแรงอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะอาตมาก็เห็นหลายที่บางทีบางครั้งใหม่ๆก็โอ้ยอะไรพระมาจะมาอยู่ยังไงมาฉันยังไงเยอะแยะจะเลี้ยงยังไงดูแลยังไง บางคนกลัวกันหมด พระมากี่รูป570 บาท จะไปหาอะไรมาให้ฉัน จะไปอยู่ตรงไหนห้องน้ำก็ไม่พอวัดจะไปอยู่ยังไงนอนยังไงเว้ย สงสัยจะไม่ไหวแล้วพวกเรางั้น แต่พอมาจริงๆตอนนี้เป็นยังไง ขออภัยนะ เมื่อวานนี้ไม่รู้ถุงพลาสติกกี่ถุง ไม่รู้อะไรต่ออะไรทั้งหิ้วทั้งถือกลับบ้านก็ไม่หมด ที่เหลือก็ยังเหลืออยู่ที่วัดยังมีอีก อาตมาว่าโอ้นี่บุญเกิดบุญเลยไปแวะสองวัดทั้งทอดผ้าป่าโรงเรียนทั้งทอดผ้าป่า ให้สำนักพุทธอะไรต่างๆให้เกิดบุญเกิดประโยชน์อาตมาว่าพวกเรานี่โชคดีแล้วนะได้เป็นบุญกุศลด้วยกัน ขออภัยอาตมาเห็นจังหวัดพิษณุโลก มาวันแรกไม่มีใครทำบุญเลย คือมาตามหน้าที่ อาจจะทำบ้างอาตมาไม่เห็น พอมาวันที่สองรองผู้ว่าทำ1,000พอมาวันที่สามผู้ว่าเลือกใครทำ2,000พอวันที่สี่วันที่ห้าวันสุดท้าย น่าจะเป็นท่านผู้ว่าหรือรองผู้ว่าทำ4,000เอาแต่ว่าที่กำแพงเพชรยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เอ๊ะยังไงเนี่ยพระอาจารย์ นึกว่าจะเป็นหลงพิษณุโลกมาหลงกำแพงเพชรอีก อันนี้ก็ทำเหมือนกันเหมือนท่านผู้อำนวยการสำนักพุทธก็มาถวายทำบุญอีกกับทางหัวหน้าส่วน เป็นบุญนะ เพราะการที่เราจะได้ทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรา อันนี้ก็ขออนุโมทนานะ ในบุญทุกบุญทุกอย่างที่พวกเราได้มีส่วนร่วม ได้จดจำภาพแห่งบุญภาพแห่งความดีที่พวกเราได้กระทำร่วมกัน ก็ขอท่านได้ ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในจิตในใจของพวกเราอาตมาในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์ ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกบุญทุกอย่างทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในบุญในการเดินทางในวาระในช่วงปีใหม่นะก็ต้อง ขอพวกเราได้อธิษฐานจิตร่วมกันนะได้เป็นบุญด้วยกันเพื่อให้เกิดพลังบุญ เกิดพลังแห่งคุณงามความดีเพื่อให้เป็นสิริเป็นมงคล ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติ ขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม อำนวยผลดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามเจริญในคุณธรรมคุณงามความดีในหน้าที่การงานการดำเนินชีวิต หากแม้ว่ามีอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บขอพลังแห่งบุญจงกระทำสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคให้ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอส่งบุญกุศลนี้ถึงคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษบรรพชน เทวาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวรที่เราประมาทพลาดพลั้ง ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอท่านทั้งหลายจงได้รับรู้ จงได้อนุโมทนา มีส่วนแห่งบุญ มีส่วนแห่งธรรม หากมีทุกข์ ขอท่านทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์ หากมีความสุข ขอท่านมีความสุขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมถวายบุญกุศลนี้เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพสกนิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ